สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ เจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลานะครับเรานะครับต้องการที่จะส่งข้อความให้ใครนะครับ แล้ว คือข้อมูลคือแชทนะครับหายนะครับ คือหาไม่เจอนะไม่ใช่ว่าหายนะครับ คือจะหาไม่เจอเฮ้ย นะครับ ผมเพราะว่าเรามีกลุ่มเยอะแล้วก็มีเพื่อนเยอะนะครับ ก็ เราก็จะ ต้องการที่จะส่งให้ใครสักคนหนึ่งนะครับ แต่นะครับคนนั้นนะครับคือไปอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ คือตอนนี้นะครับผมก็จะมานะครับสอนวิธีนะครับการปักหมุดข้อความนะครับในห้องแชทของ LINE นะครับทั้งรูปแบบของ iOS แล้วก็ Android นะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมนะครับชื่อ utai นะครับ หรือ US1 Thailand นะครับ ผมก็ เป็นช่อง YouTube นะครับ ผมก็จะมานะครับนี่นะครับผมนะมีเพื่อนเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มต่างๆมากมายนะครับ ผมคือนะครับเราต้องการที่จะ ปักหมุดใครสักคนหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขานะครับอยู่ด้านบนเลยนะครับ เมื่อเขาต้อง อย่างเช่นกลุ่มนะครับ กลุ่มเนี่ยเราต้องการที่จะอัปเดตข้อมูลจากกลุ่มต่างๆ ตรงนี้นะครับ ผมเวลามีใครส่งข้อความมาเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นคนแรกเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะทำให้ดูนะครับ ผมเช่น เพื่อนนะครับ ผมขออนุญาตปักหมุดที่เพื่อนแล้วกันนะครับ เอาท่านนี้นะครับ ผมก็จะคลิกนะครับ คลิกค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ผม แล้วเราก็ทำการนะครับ คลิกไปที่ปักหมุดนะครับ คลิกนะครับ เพื่อนของเราก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับ ผม คุณ นัชชานะครับ คนนี้นะครับ ก็มาอยู่ด้านบนแล้วถ้าเราต้องการที่จะยกเลิกนะครับเราไม่ต้องการที่จะเอาคนที่ เรานะครับ ไม่รู้จักนะครับ ไปอยู่ด้านล่างเราก็กดค้างไว้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นให้เรานะครับ ยกเลิกปักหมุดนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิกไปได้เลยนะครับ ผมก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็มีละนะครับ แต่ถ้าเราปักหมุดไว้นะครับนะฮะข้อมูลต่างๆ เพื่อนต่างๆ ของเราจะอยู่ด้านบนนะครับ ผม นะฮะเราก็สามารถที่จะรับข้อมูลข่าวสารนะครับ ผมอัปเดตนะครับจากกลุ่มต่างๆนะครับ ของทีมงานนะครับ หรือข่าวสารต่างๆนะครับ ได้นะครับ เมื่อทุกครั้งนะครับที่มีข้อความเข้ามานะครับ ผม โอเคนะครับ ผมนะครับก็ ง่ายๆนะครับสั้นๆง่ายๆนะครับ เพียงแค่เท่านี้นะครับ ในส่วนของการ ปักหมุด ข้อความนะครับ หรือแชทหรือเพื่อนนะครับ หรือกลุ่มต่างๆนะครับ เพื่อให้เราได้รับข่าวสารที่อัปเดตนะครับ ให้อยู่ด้านบนเลยนะครับ ผมโอเคนะครับ โอเค นะครับ ถูกใจนะครับ หรือสนใจนะครับ ที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็นะครับ อย่าลืมนะครับ กดถูกใจนะครับ กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ จะได้มี คลิปดีๆนะครับ มาแบ่งปันเพิ่มเติมนะครับ ผมโอเคนะครับ สวัสดีครับ